ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระเรื่องเล่า ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและมีสาระในทุกแง่มุมของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ วิธีคิดเชิงบวก หรือการพัฒนาตนเอง เพื่อให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะทำให้คุณมีพลังใจและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน วันนี้ผมจะมาพูดถึง 22 วิธี ที่คนบางคนรู้วิธีเอาชนะความกลัว ด้วยการเอาชนะความกลัวเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และเกี่ยวข้องกับจิตใจของมนุษย์ในระดับลึก ความกลัวเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการคาดคะเนถึงอันตราย หรือสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งสามารถเป็นทั้งการตอบสนองที่ดีต่อสถานการณ์จริง หรืออาจเป็นความกลัวที่ไม่มีเหตุผลเพียงพอ อย่างไรก็ตาม คนบางคนสามารถเอาชนะความกลัวได้ พวกเขามีความสามารถในการเผชิญหน้า และจัดการกับความกลัวอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดที่เกิดจากความกลัว และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คนที่เอาชนะความกลัวได้มีลักษณะและวิธีคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้มีความกล้าหาญตั้งแต่กำเนิด แต่พวกเขาได้ฝึกฝนและพัฒนาทักษะทางจิตใจ เพื่อเอาชนะความกลัวอย่างเป็นระบบ ซึ่งคุณลักษณะทั้ง 22 วิธีนี้ ที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้ สามารถเอาชนะความกลัวได้อาจแบ่งออกได้เป็นหลายด้านดังนี้ 1. มีความมุ่งมั่น และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต เมื่อพวกเขาตั้งเป้าหมายไว้ พวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายหรือความกลัวมากเพียงใด การมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้พวกเขาสามารถมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหา แทนที่จะมัวแต่กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้น การรู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจะช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจในการก้าวข้ามความกลัวนั้นๆ 2. มีการปรับตัวและยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัวเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะมีความยืดหยุ่นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ พวกเขาไม่ยึดติดกับแผนเดิม แต่จะปรับเปลี่ยนแผนเมื่อพบกับอุปสรรคหรือปัญหา ความยืดหยุ่นนี้ทำให้พวกเขาไม่กลัวที่จะผิดพลาด และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลว การปรับตัวทำให้พวกเขาเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างมีความมั่นใจ 3. มีความอดทนและภาคเพียร ความอดทนเป็นคุณสมบัติสำคัญในการเอาชนะความกลัว คนที่มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก พวกเขาไม่รีบร้อนที่จะประสบความสำเร็จ แต่จะค่อยๆ ก้าวผ่านความกลัวทีละนิด ความอดทนทำให้พวกเขามีเวลาในการคิด และประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ ซึ่งช่วยลดความกลัวที่เกิดจากความไม่รู้ หรือการคาดการณ์ในแง่ลบ 4. รู้จักการใช้เหตุผลและการวิเคราะห์ การใช้เหตุผลและการวิเคราะห์เป็นทักษะที่สำคัญในการจัดการกับความกลัว คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะเป็นคนที่รู้จักการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างถี่ถ้วน พวกเขาจะประเมินความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ และใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ การใช้เหตุผลทำให้พวกเขาสามารถแยกแยะระหว่างความกลัวที่มีเหตุผลกับความกลัวที่เกิดจากความคิดฟุ้งซ่าน 5. มีความมั่นใจในตนเอง ความมั่นใจในตนเองเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนเอาชนะความกลัวได้อย่างมาก คนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองมักจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางเส้นทางของพวกเขา พวกเขามองว่าความกลัวเป็นสิ่งธรรมดา และสามารถเผชิญหน้ากับมันได้ โดยไม่สูญเสียความมั่นใจ การมีความมั่นใจในตนเองทำให้พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถเอาชนะ อุปสรรคได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก 6 ฝึกฝนทักษะ การควบคุมอารมณ์ การจัดการอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเอาชนะความกลัว คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดี จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ความกลัวครอบงำจิตใจ พวกเขาใช้วิธีการผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ การทำสมาธิ หรือการคิดบวก เพื่อช่วยลดความตึงเครียดและความกลัว การฝึกฝนการควบคุมอารมณ์นี้ เป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ผ่านการฝึกฝนและประสบการณ์ 7 กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน พวกเขาไม่ได้พยายามหลบเลี่ยงหรือหนีจากความกลัว แต่พวกเขายอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันโดยตรง การกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นความกลัวในแง่มุมที่เป็นจริงมากขึ้น และค้นพบวิธีการที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหา 8 มีระบบสนับสนุนที่ดี คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะมีระบบสนับสนุนที่ดีจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อน หรือที่ปรึกษา การมีคนที่พร้อมให้คำปรึกษา และสนับสนุนจะช่วยให้พวกเขามีกำลังใจและความมั่นใจมากขึ้น การพูดคุยและแบ่งปันความรู้สึกกับผู้อื่นสามารถช่วยลดความกลัว และทำให้พวกเขารู้สึกไม่โดดเดี่ยว ในสถานการณ์ที่ท้าทาย 9 เรียนรู้จากประสบการณ์และความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ พวกเขาไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวมาบั่นทอนจิตใจ แต่จะใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเอง ความสามารถในการเรียนรู้จากความล้มเหลวนี้ทำให้พวกเขาไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ หรือเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่คุ้นเคย 10 มีวิสัยทัศน์เชิงบวก การมองโลกในแง่บวกเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนเอาชนะความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่มีวิสัยทัศน์เชิงบวกจะไม่มองว่าความกลัวเป็นสิ่งที่ขัดขวางการประสบความสำเร็จ แต่จะมองว่ามันเป็นโอกาสในการพัฒนาและเติบโต พวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้ากับความกลัว และใช้วิสัยทัศน์เชิงบวกนี้เป็นแรงผลักดันในการก้าวข้ามอุปสรรค 11 มีความกล้าหาญ แม้ความกล้าหาญจะไม่ได้หมายความว่าปราศจากความกลัว แต่คนที่มีความกล้าหาญจะไม่ยอมให้ความกลัวมาขัดขวางการตัดสินใจ หรือการกระทำของพวกเขา ความกล้าหาญเกิดขึ้นเมื่อเราตัดสินใจที่จะก้าวข้ามความกลัว และทำสิ่งที่ต้องทำ แม้ว่าจะรู้สึกกลัวก็ตาม คนที่กล้าหาญสามารถเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทาย และยากลำบากได้ โดยไม่ถอยหลัง 12 มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ความรับผิดชอบต่อตนเองเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ช่วยให้คนเอาชนะความกลัวได้ คนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองจะไม่โทษผู้อื่น หรือสถานการณ์เมื่อเกิดความกลัว แต่จะยอมรับความกลัว และพยายามหาวิธีการจัดการกับมัน พวกเขาเชื่อว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตนเอง และไม่ปล่อยให้ความกลัวมาเป็นข้ออ้างในการหยุดก้าวไปข้างหน้า 13 มีการเตรียมตัวที่ดี การเตรียมตัวที่ดีสามารถช่วยลดความกลัวได้อย่างมาก คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะเป็นคนที่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า พวกเขาศึกษาข้อมูล รู้จักวางแผน และฝึกฝนทักษะที่จำเป็นก่อนที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความกลัว การเตรียมตัวที่ดีทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับความกลัว 14 มีการสนับสนุนตนเอง สุดท้ายคนที่เอาชนะความกลัวได้มักจะเป็นคนที่รู้จักสนับสนุนตนเอง พวกเขาไม่รอให้ผู้อื่นมาช่วยเหลือหรือให้กำลังใจ แต่พวกเขามีความสามารถในการสร้างกำลังใจให้กับตนเอง การสนับสนุนตนเองทำให้พวกเขามีความเข้มแข็งทางจิตใจ และสามารถเผชิญหน้ากับความกลัวได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ในที่สุด คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้ไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกกลัว แต่เป็นคนที่มีทักษะและคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาสามารถจัดการกับความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ มีความยืดหยุ่น และมีความมุ่งมั่นในการก้าวข้ามข้อจำกัดที่เกิดจากความกลัว คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้นั้น ยังมีลักษณะและแนวทางการใช้ชีวิตที่เป็นการพัฒนาตนเองในระยะยาว ความสามารถในการจัดการกับความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนและความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องในหลายๆ ด้าน ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นกระบวนการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งในชีวิต ลักษณะสำคัญต่อเนื่องที่ช่วยให้คนเหล่านี้ สามารถเอาชนะความกลัวได้ 15 มีความรู้และเข้าใจในตนเองอย่างลึกซึ้ง การรู้จักและเข้าใจตนเอง เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเอาชนะความกลัว คนที่สามารถเผชิญหน้ากับความกลัวได้มักจะเป็นคนที่เข้าใจถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง พวกเขาไม่ปิดบังหรือหลีกเลี่ยงด้านที่อ่อนแอของตัวเอง แต่จะพยายามทำความเข้าใจและยอมรับมัน การรู้จักตนเองทำให้พวกเขารู้ว่าสิ่งใดที่เป็นตัวกระตุ้นความกลัว และสามารถหาวิธีการจัดการที่เหมาะสมกับตัวเองได้ดียิ่งขึ้น การรู้จักตนเองไม่เพียงแต่หมายถึงการเข้าใจทางอารมณ์และความคิดของตนเองเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการรับรู้ถึงแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรม และการตัดสินใจต่างๆ ด้วย การมีความเข้าใจในตนเองทำให้พวกเขามีความชัดเจนในสิ่งที่พวกเขากลัว และรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อก้าวข้ามความกลัวนั้น 16 มีการตั้งคำถามและหาคำตอบ คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะมีนิสัย ถามตัวเองกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ พวกเขาไม่ยอมรับความกลัวเพียง เพราะมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่พยายามทำความเข้าใจกับมันโดยการตั้งคำถาม เช่น ทำไมฉันถึงกลัวสิ่งนี้ หรือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นคืออะไร การตั้งคำถามเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับความกลัว และสามารถหาวิธีการแก้ไขที่เหมาะสมได้ เมื่อพวกเขาตั้งคำถามกับความกลัว พวกเขาจะพยายามหาคำตอบที่มีเหตุผลและเชื่อถือได้ สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขามองเห็นความกลัวในแง่มุมที่เป็นจริงมากขึ้น และสามารถลดทอนความกลัวที่เกิดจากความคาดคะเนหรือความไม่รู้ได้ 17 มีการบริหารจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการกับความเครียดเป็นทักษะที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้ มักจะเป็นคนที่รู้จักวิธีการบริหารจัดการความเครียดในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพ ความเครียดมักเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้ความกลัวทวีความรุนแรงขึ้น ดังนั้นการมีวิธีการจัดการกับความเครียดที่ดีจะช่วยลดโอกาสที่ความกลัวจะเกิดขึ้น หรือมีผลกระทบต่อจิตใจ พวกเขาอาจใช้เทคนิคต่างๆ ในการจัดการกับความเครียด เช่น การออกกำลังกาย การพักผ่อนที่เพียงพอ การทำสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย การมีสุขภาพจิตที่ดีช่วยให้พวกเขามีความมั่นคงทางอารมณ์ และสามารถเผชิญหน้ากับความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 18 เรียนรู้จากคนอื่นที่ประสบความสำเร็จในการเอาชนะความกลัว การเรียนรู้จากผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญในกระบวนการพัฒนาตนเอง คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะเป็นคนที่ชอบศึกษาประสบการณ์ของคนอื่น ที่เคยผ่านความกลัวมาแล้ว พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังเรื่องราว หรือขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องเดียวกัน การเรียนรู้จากผู้อื่นทำให้พวกเขาเห็นว่าความกลัวเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องเผชิญ และมีวิธีการที่หลากหลายในการจัดการกับมัน นอกจากนี้การฟังประสบการณ์ของคนที่เอาชนะความกลัวได้ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและความเชื่อมั่นให้กับพวกเขาเอง ความเชื่อมั่นนี้ทำให้พวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในกระบวนการต่อสู้กับความกลัว และเชื่อว่าตนเองก็สามารถประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันได้ 19 มีการฝึกฝนการเผชิญหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้ พวกเขามักจะไม่พยายามทำให้ตนเองเผชิญหน้ากับความกลัวในคราวเดียว แต่จะค่อยๆ ฝึกฝนการเผชิญหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอน การทำเช่นนี้ช่วยให้พวกเขาคุ้นเคยกับสถานการณ์ที่กลัว และสามารถควบคุมอารมณ์และความคิดในสถานการณ์ที่ท้าทายได้ดีขึ้น การเผชิญหน้ากับความกลัวในระดับที่น้อยลงก่อน เช่น การลองทำสิ่งที่กลัวในสถานการณ์ที่ปลอดภัย และมีความเสี่ยงน้อย จะช่วยสร้างความมั่นใจให้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากขึ้น พวกเขาจะมีประสบการณ์และความมั่นใจที่สะสมมาเพื่อรับมือได้ดีกว่าเดิม 20 มีความคิดเชิงบวกในการมองเห็นโอกาสในความกลัว คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้ มักจะเป็นคนที่มองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ แม้ในสถานการณ์ที่พวกเขารู้สึกกลัว พวกเขาจะพยายามมองหาด้านบวกของสถานการณ์ และคิดว่าจะมีสิ่งดีๆ อะไรที่อาจเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้ากับความกลัวนี้ การมองเห็นโอกาสในความกลัวทำให้พวกเขามีแรงจูงใจในการพยายามเผชิญหน้ากับมัน การคิดเชิงบวกทำให้พวกเขาสามารถรักษาสมดุลทางอารมณ์ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และไม่ปล่อยให้ความกลัวมาบั่นทอนจิตใจ สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีทัศนคติที่พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายที่เข้ามาในชีวิต 21 มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คนที่สามารถเอาชนะความกลัวได้มักจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง พวกเขารู้ว่าการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย จิตใจ หรืออารมณ์ จะช่วยให้พวกเขามีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความกลัวที่ดีขึ้น การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขามีทักษะและความรู้ที่มากพอในการแก้ไขปัญหา และสถานการณ์ที่ท้าทาย พวกเขาอาจเข้ารับการฝึกอบรม เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่สนใจ การมีความสามารถและทักษะที่หลากหลายช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและลดความกลัวที่เกิดจากความไม่รู้ หรือการขาดความสามารถในสถานการณ์นั้นๆ 22 มีการจัดการกับความกลัวในระยะยาว นอกจากการเผชิญหน้ากับความกลัวในทันทีแล้ว คนที่เอาชนะความกลัวได้อย่างมักจะมองความกลัวในมุมมองระยะยาว พวกเขาไม่เพียงแต่พยายามจัดการกับความกลัวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ยังมีการวางแผนในการจัดการกับความกลัวที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตด้วย การมีวิสัยทัศน์ระยะยาวในการจัดการกับความกลัวทำให้พวกเขาสามารถวางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบและมุ่งมั่น พวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมเส้นทางในชีวิต แต่จะเป็นผู้ควบคุมและใช้ชีวิตตามแผนที่ได้วางไว้ สรุปแล้ว การเอาชนะความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความพยายาม ความอดทน และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง คนที่สามารถก้าวข้ามความกลัวได้ล้วนมีลักษณะเด่นในการตั้งเป้าหมายชัดเจน มีการควบคุมอารมณ์ รู้จักการเผชิญหน้ากับความกลัวทีละน้อย และมองหาความท้าทายเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง พวกเขาเข้าใจว่าความกลัวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตจากมัน สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถก้าวข้ามความกลัวไปได้ ขอให้เข้าใจว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครที่ไม่เคยรู้สึกกลัว แต่ความสำคัญอยู่ที่วิธีที่คุณจะเลือกตอบสนองต่อความกลัวนั้น จงอย่าท้อแท้ในความยากลำบาก และการต่อสู้กับความกลัวของคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณพยายามเผชิญหน้ากับมัน คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง ทุกความก้าวหน้าที่คุณทำแม้จะเล็กน้อยเพียงใด ก็ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆ ในตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวเอง และจำไว้ว่าความกลัวสามารถก้าวข้ามได้ด้วยความพยายามที่ต่อเนื่อง และการให้โอกาสตัวเองในการลองทำสิ่งใหม่ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะการล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และเติบโต คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด และการก้าวข้ามความกลัวจะทำให้คุณค้นพบศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณเอง สู้ต่อไปและอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณเอาชนะความกลัวได้ คุณจะเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และมั่นใจมากขึ้นในชีวิตของคุณเอง ขอให้ทุกคนจำไว้ว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่สามารถเอาชนะได้ ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นในตนเอง พยายามพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวทีละก้าว คุณจะพบว่าทุกครั้งที่คุณผ่านมันไปได้ คุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและมั่นใจมากขึ้น อย่ายอมให้ความกลัวมาหยุดยั้งเส้นทางที่คุณต้องการเดิน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ยังคงต่อสู้กับความกลัวอยู่ เพราะทุกความพยายามของคุณมีคุณค่า และคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนื้อหาจากสาระเรื่องเล่า หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและให้สาระประโยชน์ที่ช่วยพัฒนาตนเองได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้คุณไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะมาพบกันอีกในครั้งต่อไป ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ